ทำไปทำมาตอนนี้เราทำเมนูอะไรเนี่ย
ไก่โคะมา
อ่ะทุบกระเทียม
ทุบกับอะไรอ่ะ
กับ
มีด
คุณมีดอะไรก็ได้
ทำเป็นไหม
กด
ตาม feel ที่ใส่ได้ใส่ได้
อันนี้จากที่หนูเป็นคนเลือกเมนูมานะที่บอกหนูกินประจำนะตอนนี้ไม่ใช่เมนูที่หนูเคยกินเลย สักนิดหนึ่ง หน้าตาคือไม่ใช่เลย เหมือนไก่น้ำมันหอย น่ากินน่าทานมาก
คือตอนนี้ฉันพุ่งตรงมวนท้องเหมือนจะอึแตก
ไม่ได้เกี่ยวกับโยชิแล้ว
มาแล้วจ้ากับรายการค่ะเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดค่ะ และวันนี้นี่ ฉันอยู่กับนักร้อง เราว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่นักร้องเอ๊ะหรือเขาจะเป็นนักร้องเอาเป็นว่า
เขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่
เขาไม่ใช่ธรรมดา
ใช่แล้ววันนี้เรานัดเขาเช้ามากด้วย
มันเหลือจะเชื่อคือคุยกับเขาเลยดีกว่านั่นก็คือคุณเอิ้กชาลิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วทำไมอะคะขอถามก่อนเลยทำไมมาเช้าได้
คือวันนี้ตื่น คือพอวันนี้ตื่นเช้ารู้สึกเจ็บปวดรู้เหมือนมือหักรู้สึกเหมือนมือหัก
มือหัก
มันเจ็บกระดูกรู้สึกเหมือนเราป่วยละ
ปวดกระดูกแล้ว
นอนไม่พอ
ตอนนี้ตาตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วค่ะพยายามที่สุด
แต่ขนตาเรามันสุดยอดเลยนะ
มันพุ่งมันยาว
แต่ปกตินี่ก็คือไม่รับงานเช้าเลยได้ข่าว
ไม่ค่อยดีกว่าพี่
จะบอกว่าตอนแรกพอบอกคนรอบตัวว่าเนี่ยเดี๋ยวมานะแต่ว่ามาเทปเช้าทุกคนตกใจ
หลายคนช็อกหลายคนไม่เชื่อ
จริงๆหรือว่ามันจะเข้าจริงๆ
นึกว่าวันนี้พายุจะเข้า ไม่
ตอนที่เขา firm คิวหนูก็ช็อกว่าจริงเหรอ10 โมงนัดเออ10 โมงอ่ะ
เมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนเนี่ยหนูนอนเร็วมากเพราะรู้ว่าต้องมาถ่ายรายการเช้า
เร็วมากคือ
ประมาณตี 3:30
เป็นบ้าเป็นบอ
หนูติดเล่นเกมอ่ะ
ฉันเห็นอยู่
ใช่หนูชอบเล่นเกมมากกะว่าจะพรุ่งนี้มีงานเช้าจะลงเที่ยงคืนแต่ว่าก็ตี 2:30
มันติดลมใช่ป่ะ
ใช่หยุดเล่นไม่ได้
หรือว่าเราเล่นกับผู้ชาย
ด้วยส่วนหนึ่ง คือเรารู้สึกว่าถ้าเล่นคนเดียวก็เฉยๆแต่ถ้ามีผู้ชายปุ๊บเราเหมือนเราสู้เราชนะได้หมดอ่ะด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วถ้าตอนต่อไปในเกมมีแต่ชะนีเล่นน่ะ
ก็อาจจะเลิกไปเลย ไม่เล่นละ
อยากรู้ว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
เมนูที่หนูเลือกมาเนี่ยคือไก่โคะซึ่งไม่มีพริกเลยชื่อเมนูชื่อรายการก็คือกี่เม็ด0 เม็ด
ใช่แล้วทำไมเราถึงเลือกไก่โคก
พี่วรุณเขาบอกว่าให้หาเมนูที่มีความหมายกับชีวิตซึ่งไม่มีเลย
มีอะไรนะ
ความหมาย
มีความหมาย
มีความหมายคือทำไมถึงชอบกินคือพ่อแม่ชอบทำให้เรียกเปล่า
แล้วต้องไปตกต้องบิดขึ้นมาก่อน
คือเผื่อมีผู้ชายดูอยู่นะ
อ๋อ
เผื่อมีผู้ชายดูอยู่นะ
อ๋อ มันงั้นต้องอีกนิดนึงเอาไงนะเอาต่อ
คือเมนูเนี้ยแค่ชอบกินตั้งแต่เด็กเฉยๆเป็นร้านประจำแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
แล้ววันนี้คาดหวังว่า
ก็น่าจะพอกินได้
เห็นว่าเวลาจะสั่งอาหารครั้งหนึ่งใช้เวลานานมากเพราะอะไร
คือหนูเนี่ยเป็นคนชอบกินของอร่อยแต่ว่าอร่อยหนูอาจจะไม่อร่อยคนอื่นนะหนูชอบมานั่งดูว่าได้กี่ดาวดูกี่ดาวไม่พอนะ
ดูรีวิว
ดูคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์แบบ10คอมเมนต์แล้วมีไม่อร่อยเมนต์หนึ่งเนี่ยหนูไม่กินละเพราะรู้สึกว่า
เราเลือกเยอะเหมือนกันนะ
เยอะแต่สุดท้ายก็มาจบที่ผัดกะเพราเหมือนเดิมง่ายๆร้านไหนก็ได้แค่แบบอยากมี feel เลือกบ้างอ่ะเพราะชีวิตเรามันเหมือนไม่ค่อยเลือก <laughs> เราก็อยากจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะเริ่มทำแม่เริ่มทำ
ซึ่งพี่บุ๋มทำกับข้าวเก่งมาก
ไปดูจากไหนมา
ที่ไหนเอ่ย ปกติทำอาหารไหม
ไข่เจียวไข่ดาวผัดกะเพราอะไรเงี้ยทำเป็นแต่นี้มันเหมือนยากมันเป็นแบบสูตรลับนิดนึง
โอเคไม่เป็นไรทีมงานเราทำเป็น
แล้วเราให้ทีมงานทำไหมแล้วเรานั่งดู
เขาบังคับให้เราทำอยู่ละ
โอเค
ต้มน้ำเปิดไฟ
ต้มน้ำเปิดไฟต้มไก่
อ๋อแล้วต้มไก่
อย่าง
อะ
คือจะบอกว่าจริงๆถ้าเป็นเมนูที่หนูชอบกินไก่โคเนี่ยแล้วเป็นเนื้ออกอันเนี้ยไม่หนูไม่กินละ
เพราะว่าเนื้ออกมันจะไม่อร่อย
ไม่น่าตายกินไปก็ตายติดคอหนูไม่
เราชอบกินอะไร
ไม่
กินเลย
นิ่ม
มันหนึ่งแถมหนึ่งเลยซื้อมา
เนี่ยที่นี่เขาชอบเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหนมหรืออะไรเงี้ยเป็นคนขี้อายไหม
มาก
แต่ว่าเคยได้ยินตอนที่ร้องเพลงใช่ป่ะแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้อายแล้วก็แบบชอบอยู่คนเดียวแบบไม่ค่อยออกไปเจอคนเท่าไหร่ปะ
คือหนูไม่ชอบที่เอาตัวเองออกไปข้างหน้าคนเยอะๆอะตอนที่เขาเรียนมหาลัยเขาจะมีแบบว่าจับฉลากให้แบบว่าให้น้องสนิทกันเร็วๆโดยการที่แบบว่าให้ขึ้นมาบนเวทีมาพูดอะไรเงี้ยหนูไปบนเลยนะว่าขอให้เขาไม่จับโดนชื่อหนูมากรู้สึกว่าถ้าขึ้นไปก็ตายแน่ๆก็เลยไปบนไม่ขึ้นคือถ้าเห็นเพื่อนทำเงี้ยจะร้องไห้ละไม่รู้เขาคุยอะไรกันเขาพูดถึงเราหรือเปล่า
ว่า แล้วขึ้นไหม กลัวคนภายนอกมองกลัวเขาจับผิดกลัวเขาแบบนี่ยังไงอะเป็น
จริง แต่ลุกเราคือพร้อมตีคนอื่นมากแต่ว่าอุ๊ยฉันอ่อนไหวเธอ
จริงแต่ความ ใช่ฉันอ่อนแอมากอะไรอย่างเงี้ย่มุด
ใช
เออช่วงมหาลัยอ่ะตูนเขาแสดงความสามารถในการร้องเพลงอ่ะแล้วเธอไปขอเขาเป็นเพื่อนอ่ะตอนนั้นเธอคิดอะไรอยู่
ใช่ คือหนูเนี่ยเป็นคนแบบชอบฟังเพลงแบบสากลมาอยู่แล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าเออคนก็ไม่ค่อยฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนหนูชื่อตูนเนี่ยเขาออกไปแสดงความสามารถที่เขาโดนจับชื่อนี่แหละเขาไปแรปนิกกี้มินาจเรารู้สึกว่าว้ายคนนี้แรปได้คือตัวแม่นะถ้าตัวแม่เราต้องเป็นเพื่อนกับตัวแม่เพราะเราขี้อายไงแต่สรุปว่าจับพลัดจับผลูคือได้เป็นเพื่อนกันไม่พอเรียนด้วยกัน4 ปีเลยเพราะอยู่ห้องเดียวกัน
ชะตาชีวิตนำพาให้อยู่คู่กัน
นำพามาแล้วแยกกันไม่ได้ทำบาปร่วมกันมาไม่ใช่บุญด้วยอ่ะต้มไก่ต้มไก่
เดี๋ยวจะแม่
มันยังไม่เดือดอ่ะงั้นเธอหั่นเลยไปรอเวลา
อ่ะ
มันจะได้สุกเร็วขึ้นไง
แล้วเป็นหนูหั่นเลยเหรอ
เธอหั่นเลย
เอาก็เดี๋ยวขอล้างมือก่อนแต่จริงๆนะถ้าปลายทางมันจะไม่อร่อยอ่ะเราก็ทำยังไงก็ได้นะ
นี่อะ เราไม่เห็นสนใจอะไรเลย
แบบหั่นแบบเฉียงๆทั่วไปเหรอ
หั่นเฉียงหน่อย
โอเค
เพราะว่ามันน่าจะแบบเนื้อมันน่าจะแบบ
อะไรแบบนี้เนาะ
อ่า
รู้แล้วทำไมเขาหนึ่งแถมหนึ่งไก่มันนิ่มๆเหมือนจะเสียเหมือนกัน
เพราะ หนูว่าตอนนี้มันเสียแล้ว แล้วมีเมนูอะไรอีกใช่ไหมที่ชอบกิน
อ๋อหนูชอบกินแกงป่าไก่เนื้อ
อุ้ย
พี่ผมเคยไปเพชรบุรีปะ
เพชรบุรีเคยค่ะ
หนูมีร้านที่อร่อยมากๆที่หนูกินประจำเนี่ยร้านนี้แหละชื่อว่าครัวเจปุพี่บุ๋มลองแวะไปกินนะ
หรอ
โคตรอร่อยในชีวิตหนูร้านนี้อร่อยที่สุดในชีวิตละ
จริงปะเนี่ย
จริงแต่ถ้าร้านอื่นจ้างก็ร้านอื่นอร่อยเหมือนกัน
อ่ะใส่เลย
พูดไปก่อนเผื่อมี
ไหนครัวเจปูเขาอยู่ตรงไหนครับเผื่อชาวเน็ตตามไปกิน
เขาอยู่ที่แบบอำเภอเมืองเพชรบุรีเลยค่ะคือเขาเป็นร้านแบบกึ่งอาหารป่าหน่อยอะแต่หนูว่าความอร่อยไม่อร่อยมันแล้วแต่คนเนาะเพราะว่าบางทีเพื่อนหนูกินก็บอกก็ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่หนูกินมาตั้งแต่เด็กไงมันเลยเป็นมาตรฐานของหนูว่าอันนี้คืออร่อยของหนูอะไรเงี้ยใช่
ทำไมเราถึงเลือกไปกินที่นั่นน่ะหมายถึงว่าแบบบ้านเราอยู่แถวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เออที่บ้านพาไปกินตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยติดรสชาติของเขาไปเลยว่ามันคืออร่อยสุดของเราอะไรเงี้ย เออตายเร็วอ่ะพี่บุ๋มเอาเลยหนูไม่อ่านแล้วหนูแค่เข้าข้างหน้าเฉย
ฉันได้ข่าวว่าเธอเพิ่งไปเที่ยวรัสเซียมาทั้งที่เธอก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันจะถามเธอว่าอะไร
คือหนูเพิ่งไปเที่ยวมาจริงๆ
เป็นไงอ่ะ
หนาวหนาวมาก
ชอบอ่ะ
แต่ชอบนะหนูก็ชอบหนูชอบอากาศเย็นอาหารไม่อร่อย
หรอมันเป็นอาหารเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
คือเนี่ยเป็น feel ต้มอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเนื้อปลาแล้วใส่พริกใส่แครอท
แค่นี้
ใช่แล้วก็แบบเหมือนมีเส้นๆอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็เป็นไก่ฉีก
ออกจืดไหม
คือเขาก็พยายามรสจัดแหละแต่ว่าหนูว่ามันไม่รสจัดอะมันจืด
คือเขาก็พยายามรสจัดแหละ
คือเขามีก็จะมีกระปุกเกลือกับกระปุกพริกไทยอะหนูเทโอ้โห
คือแค่นั้น
อืมเทเกลือ
แต่ก็ต่างประเทศเนอะมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนอะแล้วเราไปกับใครอะคะ
น้องพี่นัทค่ะแนน
อ๋อ
แล้วก็เพื่อนแนนใช่จริงๆพี่นัทอะต้องไปด้วยเขาเป็นแบบสปอนเซอร์ทริปนี้แต่ว่าติดงานหนูก็เลยต้องไปคนเดียว
แล้วทำไมถึงไปรัสเซียแล้วทำไมถึงไปรัสเซียแอบดูอีกแล้วว่าเป็นไรอะ
มันติดหรอหรือมันยังไงเลยกันดู
ใช่ติดวอลอะ
คือฉันต้องแบบ
คือ
อย่างเงี้ย
พี่นัทเนี่ยเขาทำคอนเทนต์ว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าไปที่ไหนก็ไม่หนาวไปเกาหลีแบบ10 องศาเงี้ยหนูก็ใส่เดรสใส่เดี่ยวฉ่ำอะไรเงี้ยเพราะเราไม่หนาวเขาเลยบอกว่าอยากดูซิว่าถ้าไปที่หนาวมาเนี่ยเจียงจะไม่หนาวไหมหรือว่าจะหนาวได้แล้วอะไรเงี้ย
เออ อ่ะ อ่ะ
ก็เลยเป็นคอนเทนต์ว่าต้องไปรัสเซียมันมีคืนหนึ่งหนูว่าวิ่งถ่ายคอนเทนต์วิดีโอแบบเดินเดินอะไรเงี้ยเนาะเราก็เดินมันดึกแล้วก็มันประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปกินข้าวมากลับผมมีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งยืนอยู่
อ่ะ
ขวามือเป็นกลุ่มวัยรุ่นเราก็วิ่งไปแนนก็บอกหุ้ยแม่เขายิ้มไว้เราก็แบบเออเอาแหละนี่แหละถึงเวลาละเราอยู่ประเทศไทยขายไม่ค่อยออกวันนี้หรือเปล่า
อาจจะที่นี่
แล้วเนี่ยผู้ชายถือมีดซามูไรยาวยาวแบบยาวมากอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอุ๊ยเอาไงดีวะพอเดินผ่านปุ๊บเขาบอกแนนเขามีมีดแม่เอาไงดีแล้วเขาเดินตามเรามาในใจคิดนะตายยังไงก็ตาย ตายแน่ๆคือตายต่างถิ่นเลยอะหรือว่าจะโดนปล้น
เราคิดเราไปต่างประเทศเราก็ต้องกลัวไว้ก่อนเนาะว่ามันมีแบบผู้หญิงสองคนแล้วก็เราอย่างเงี้ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็แบบ
อ๋อ
เดินเร็วพยายามเดินเร็วพื้นก็ลื่น
อ๋อ
สรุปปุ๊บผู้ชายก็แบบจะเริ่มวิ่งแล้ววิ่งวิ่งปุ๊บไปขึ้นรถเรียกแกร็บผู้ชายเรียกรถมา
เราเรียกรถมาทำไม
คือเขาไม่ได้ทำอะไรเรา
แม่มันเดือด
คือเขาแค่จะไปขึ้นรถเฉยๆแต่เขาเดินมาทางเดียวกับเรา
แล้วเขาเอามีดมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาอาจจะพกมีดไปเที่ยวคนที่นั่น
ฮะ
แต่มีดยาวมากไม่เหมือนซามูไรอะ
หรือของเล่น
แต่เขาเป็นผู้ชายแบบวัยรุ่นอะ
หล่อปะ
ก็หล่อ
หน้าตาดีไหมที่นั่นอ่ะ
เยอะมากหน้าตาดีเลยแต่ถ้าเราไปเราก็หน้าตาดีสุด
เพราะเราแปลก
เราขังในห้องไงเราก็ยืนส่องกระจกทั้งวันแหละเราสวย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  แบบหลงเพลงนิดนึง
เอาไก่มาผัดตั้งกระทะค่ะ
มันยังไม่สุกปะหรือเราไม่ต้องมาสุก
มันไม่ต้องสุกบ้างนะเดี๋ยวมันก็ไปผัดต่อพี่ปุ๋ม
นี่ไก่หรืออะไรเนี่ยหน้าตาแปลกๆ
หนูชอบกลิ่นซอสหอยมากเลยอะหอมเนาะ
เรายังไม่ได้ใส่นะ
ไม่ใช่มันกลิ่นมันอยู่ในถ้วยหนูชอบ
หอมก็ได้เนาะหอมจริง
อืม
เข้าได้นะคะ
ดีจัง บางทีผู้ชายอาจจะชอบผู้หญิงทำอาหารนะ
ไม่ชอบหรอกเขาเลือกคนเขาเลือกเป็นคนไป
หรอ
อืม
คิดเหมือนกันเลยอ่ะก็เลยคิดว่าสั่งให้ดีกว่า
จริงบางทีไม่ต้องทำเลยเขาก็ชอบอันนี้ทำให้ตายเขาก็ไม่ชอบก็มีเห็นอยู่
เห็นอยู่ทั่วไปเลยเนาะ
เห็นอยู่ที่ตัวเองนี่แหละ
ทำไมตอนเด็กเราถึงขี้อายอ่ะทั้งที่ความจริงเราดูต้องเป็นคนที่มั่นใจมากนะในการแต่งตัวในการแบบจริตจัก้าน
ใช่ คืออาจจะเป็นเพราะว่า ตอนอยู่ที่หนูอยู่บ้านหนูอาจจะแบบว่าเออก็อาจจะไม่ขี้อายมากแต่พอมาอยู่กรุงเทพอ่ะคือคนเขามาจากทั่วถิ่นอ่ะ
อ๋อ
มาจากทุกที่อ่ะทุกที่มีตัวแม่หมดเลยนึกออกไหมเราเป็นแค่แบบ
อ๋อร้อนเหลือเกินนะแม่เจ้าพ่อเจ้า มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นอยู่นะมันไม่มีที่วางทำหม้อให้หรอโอ๊ยร้อนแหกเลยร้อนเว้ย
โอ๊ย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 
ยังไงอะแม่
วางไปเลยพี่วางไปเลยวางไปเลยนะ
วางไว้เลย หรือวางโอเค
เออ
อะไรนะลืมแล้วที่อาย
เออ
พี่อาย
อ๋อ
ต่างถิ่นมา
พอมากรุงเทพเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยทุกคนเขาก็แบบตัวแม่กันมาจากบ้านของตัวเองทั้งนั้นนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากแล้วที่สำคัญหนูเป็นคนแบบหัวไม่ค่อยดีตอนอยู่มหาลัยก็เลยมีแต่เพื่อนที่เป็นเด็กเรียนหมดเลย
เพราะ
จะได้พาเราขยันไปด้วยไง
เฮ้ยเราก็ยังมีความคิดที่ดีนะว่าแบบเราเรียนไม่เก่งเราก็เลือกคบเพื่อนที่เรียนเก่งแต่เพื่อนที่เรียนเก่งบางคนก็จะบูลลี่คนเรียนไม่เก่งนึกออกปะ
ใช่เพราะมันเละ ก็ใช่
มันก็จะเป็นเบข้างหลังอ่ะ
ก็จะไม่อยากคบด้วยอะไรเงี้ยก็จะยากหน่อยบางทีถ้ามีโปรเจกต์อะไรเงี้ยแบบถ้าวันนี้เก่งมากๆก็จะแบบว่าขอดูหน่อยไม่ได้ไม่ให้ดู
คือเอ้ยจะดูไปแค่แบบว่าต้องทำยังไง7 1 3ไม่ได้
ก็มีเพื่อนนี้ก็มีมันมีหลายแบบ
อ่ะทุบกระเทียม
มา ทุบกับอะไรอ่ะ
กับ
มีด
คุณมีดอะไรก็ได้
ทำเป็นไหม
กด
เอาเยอะไหมคะ
แล้วแต่
ตาม feel ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดที่นี่
โอเค
น้ำมันต้องใส่เยอะปะ
ตาม feel
feel อีกนิดนึงแล้วกัน
อ่า
ไม่เต็มอ่ะทำไปทำมาตอนนี้เราทำเมนูอะไรเนี่ย
ไก่โคะแต่ยาก
ไก่โค้ก
ไก่โคะ
โค
นี่เข้าใจว่าไก่โค้กมาตลอด
ไม่ใช่ไก่โคก
โค
แต่บางร้านเขาเรียก
น้ำอัดลมเหรอ
แต่บางร้านเขาเรียกไก่โคกนะ
สารภาพว่าฉันมองไหนโค้กวะ ทำมาเกินครึ่งทางไก่เลยนะ
ไก่โคะ
ไก่โค้ก
มันเหมือนแบบโคะรวนเค็มอะไรแบบนี้
อ่า
ก็ไก่รวนเค็มก็จบละ
คือจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อไม่ต้อง
มันเป็นชื่อเหมือน
คือหนูไม่เกี่ยวอ่ะ
ทำไมเราจะต้องทำให้มันยากอ่ะ
คือหนูไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งชื่อเลยอ่ะ
คือมันยากนะ
คือหนูไม่รู้จริงๆคือหนู
คือแบบ
กินมาแบบนี้เลย
พี่ว่าหนูทำให้พี่ดูแย่อะตอนเนี้ย
คือถ้าหนูมีส่วนตั้งชื่อหนูอาจจะเปลี่ยนให้แต่เดี๋ยวนี้หนูไม่รู้ไงเอาออก
พี่ว่ามันแปลก เฮ้ยฉันว่าน้ำมันเยอะไปปะ
ถ้าไก่หมดนั่นน่ะอาจจะได้
อ่า
เอาจริงๆปะฉันว่าเยอะแต่เธอ
ได้เอาออกได้
ตักออกไหมแม่
บอกว่าให้ใส่ไปเถอะ
เราเชื่อตัวเองได้พี่บุ๋มพี่บอลลูนเขาไปแค่ produce เราเชื่อตัวเองได้
เออ
โปรดิวที่ไปหลายค่ายหลายที่
แรงเกิน
จำได้แล้วแล้วไก่มันมีหั่นกับไม่หั่นนะตอนเนี้ย
นั่นแหละ
อ้าว
ดูซ่ามากเลยค่ะอร่อยแน่เลย
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วไก่มันต้องหั่นหรอ
คือตอนนี้กระเทียมเละแล้ว
ที่ใส่ได้ใส่ได้ โอ้ my god
ตอนนี้กระเทียมมันดำแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอก โหยหวนเหลือเกิน
หายละ โอ้ยดูนะ
หน้าอะไร
จะพูดว่าน่าทานก็จะโกหกไป เพราะกระเทียมดำปีเลย
เราใส่น้ำตาลเยอะปะ
ตาม feel
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นเกลือค่ะแบบ เข้าไปแต่เรา ซอสหอยใช่ไหมแม่
ใช่ซอสหอย
อันนี้จากที่หนูเป็นคนเลือกเมนูมานะที่บอกหนูกินประจำนะตอนนี้ไม่ใช่เมนูที่หนูเคยกินเลย สักนิดหนึ่ง หน้าตาคือไม่ใช่เลย เดี๋ยวหนูเปิดรูปไปดูนะว่าที่หนูเคยกินเป็นยังไงอันนี้เหมือนไก่ผัดน้ำมันหอย อันนี้เปลี่ยนชื่อเมนูได้ไหมล่ะ
เราเปลี่ยนชื่อเมนูไหม
ไก่น้ำมันหอยดีกว่า
เค็ม ไม่เป็นไรเรามีน้ำตาลเดี๋ยวเราตัดน้ำตาลต่ออีกรอบ
อ๋อหรือว่าเราต้องให้มันแบบไปเรื่อยๆจนมันเหนียวแบบเกาะไก่อ๋อโอเคเหมือนไก่น้ำมันหอย
ให้มันคักๆปะ
ฝากถึง
หนูว่าไก่น้ำมันหอยเราได้แล้วแหละ
และอันนี้เราใส่ตอนไหนอะพริกไทย
ใส่เลยปะดู
ใส่ได้เลยอ่า
ใส่เยอะไหมพริกไทย
ไม่รู้ที่หนูกินเขาไม่ค่อยมี
เขาไม่ใส่พริกไทยปะ
ใช่แต่เดี๋ยวน้ำมันหอยเราใส่ได้ไก่น้ำมันหอย
เฮ้ยได้อยู่ ลองชิมก่อนไหมล่ะว่ารสชาติมันขาดอะไร
ถ้าเอาให้เหมือนคือขาดได้จะขาดไปเยอะ แต่ถ้าเอาตาม feel เราก็เหมือนอะไรก็ได้
ไบายแล้ว
เหมือนเลยเค็มปี
อาจจะเอาไว้กินกับข้าว
เราตัดอะไรได้ตอนเนี้ยเรา
ตัดอันนี้ทิ้งไปเลยไหม แล้วเรากินข้าวเปล่าก็ได้
เธอระวังนะ เมนูนี้อย่าหาทำไม่ได้
ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตคนล่าสุดก็พูดแบบนี้แหละ เอาไปกินกับข้าว
ที่นอนเลี้ยงอยู่ก็คือใช่แล้วฉันว่าฉันใส่อะไรหนักไปเหรอ
น้ำมันหอย
ก็เห็นบอกว่าน้ำมันหอยมันหอมชอบกินน้ำมันหอยก็เลยใส่ให้ฉ่ำ
ก็เตาใจแขกเกินเราจะพอได้ไหมตรงเนี้ยหรือว่าจะให้มันดำให้หมดเลยแต่น่ากินน่าทานมาก น่าทานนะ
เจ๊ปูบอกคิดจะเรียนแบบฉันเหรอ
เอาถ้วยนี้หรือว่าจานนู้นดี
ได้อันนั้นแหละดูเป็นแบบ
ไก่ ผัดน้ำมัน
ไก่รวนเค็มได้ไหม
คล้ายๆอุ้ยน่าทานมาก
หน้าตาดีจังเลยอ่ะ นี่ถ้าอยู่ในร้านอาหารมิชลินนี่คือ
ไม่ซื้อเนาะซื้อมา
ซื้อนะหน้าตาดีแต่ว่าคือเรื่องกินเข้าไปก็อีกรอบนึงว่ากันใหม่
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ดีใจเลย พี่ผมไม่ดีใจเลยอ่ะ
คือมือหน้าตามันดี
ดีดีมาก
แต่ไม่ได้เหมือนเมนูที่เราจะทำเลย
ไม่เหมือนเลยใช่
ลองไป search ดูว่าเมนูต้นฉบับเขาชื่อเมนูว่า
ไก่โคะ
ไก่โคะแล้วอันนี้หน้าตาเหมือนกันไหมลองเมนดู
คนตามไม่ดีดู
อะไรนะ
คนตามไม่ดีอาจจะมองว่าเหมือนอย่ามองแบบเนี้ยเหมือน
เหมือน หลับตาเหรอ ช่วงนี้มีไหมมีใครที่เราคุยอยู่ไหม
อ๋อไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เราอยากมีไหม
มีก็ได้ไม่มีก็ได้หนูอะ
ใช่หรอ ทำไมอ่ะ เค็มเหรอ
แต่ก็อร่อยนะ
ทำไมทำอย่างเงี้ยแต่ก็อร่อยนะ เราอย่าฝืนเราอย่าพยายามกินเลย
แต่ก็อร่อยนะ ไม่อร่อยอร่อยดูดิชอบกินเค็ม
อย่าเลย สงสารอ่ะ
ดูชอบจริงเอาออกมาได้ปะ
อย่าเลยขอร้องถ้าชีวิตว่าขอพรได้หนึ่งข้ออยากขออะไรได้ตอนนี้เลยผู้ชายในวงการบันเทิงนะถ้าพูดชื่อแฟนฉันฉันถีบ
ตอนแรกว่าจะไม่แต่พูดก็ได้ ไม่เอาจริงนะหนูชอบใครรู้ไหม
ใคร
ติ๊กเจด
โอ้ยน่ารักเนอะ
เขาหล่ออ่ะแล้วเขาก็พูดเพราะ
สุภาพ
ใช่ยิ่งเขาโตเขายิ่งเด็กอ่ะเขาไม่แก่เลยอ่ะ
แต่เราดูน่าจะชอบไปทางสายแบบว่าผู้ชายที่เป็นแบบอีกบุคลิกหนึ่งนะแต่เรา
แบดแบดเนาะ
ใช่แต่ทำไมเรากลับถึงชอบแบบผู้ชายดูอบอุ่น
แบดแบดหนูก็ชอบ อ่ะจริงนะใครก็ได้ไม่เลือกละ
เอ้า
ไม่ขอพรละ
คนนั้นนะที่ไปออกช่องเขาอะคุณนาขนา
โอ้พี่นะก็หล่อแต่โยชิเคมไปแล้วไงเราก็เลยไม่อยากสู้
เราต้องขัง
จะไปสู้อะไรกัน
โยชิไว้ปะ
ไม่อยากให้ขัง
อยากให้อะไร
อยากสลับร่างเล่นกล
อ่ะถ้าเราเป็นโยชิหนึ่งวัน
คือจะไม่มีแฟนนะจะแต่งตัวสวยมากๆแล้วเดินให้ผู้ชายมันช็อกตาย
ถ้าเป็นฉันจะแก้ผ้าเราเดินเฉิดฉาย
เออ
ไม่ได้
โชว์กันไปเลยไม่เพราะเรา
แต่มันได้แค่วันเดียวไง
ก็เราได้แค่วันเดียวแล้วงั้นเราต้องให้คนหันมองให้มันประจักษ์
อะจริงนะแค่หน้านั้นอะใครไม่มอง
คือตอนนี้ฉันพุ่งตรงมวนท้องเหมือนจะอึแตก
ไม่ได้เกี่ยวกับโยชิแล้ว
คือตอนนี้โฟกัสฉันเริ่มหลุด เหงื่อเริ่มแตก
แล้วแปลกๆละ
เพราะว่าแอร์ไม่ได้หรอก
พูดถึงเรื่องผลงานเพลงเถอะ
อ่ะ
ฉันว่าจะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้ หรือว่าเราต้องพักก่อนฉันว่าเราพักก่อน
ไม่งั้นพี่ผมไปก่อนได้เดี๋ยวให้เอิร์ธถามเองตอบเองก็ได้
เธอถามเองตอบเองอ่ะ
อ่ะ
เอิร์ธถามเอง
ฉัน
ได้ได้ได้
ตอบเอง
ได้ได้ได้อ่ะไปจริงอ่ะเออทำเองตอบเอง
คุณมีผลงานเพลง มีมาสองเพลงแล้วดังทุกเพลงจะมีเพลงออกมาอีกไหม ไม่รู้เลย คือยังไม่ เอาจริงนะยังไม่รู้เลยอ่ะคือต้องพูดตรงนะต้องรอติดตามในอนาคต
ถ้าเพลงต่อไปคิดว่าเรามีชอบนอนแล้วเราเป็นเลือดกรุ๊ปบีแล้วเราคิดว่าเพลงต่อไปเราชื่อว่าอะไรดี
ไก่ล้วนเค็มอาจจะเป็นหนึ่ง ในชื่อเพลงของหนูมันตาตึงมากตอนเนี้ย ยังไม่รู้จักห้องเกี่ยวกับเรื่องแบบชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยชอบกินชอบนอนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยว EP ต่อไปแคร์จะมาถ่ายเป็นเรื่องเมาส์แคร์ไหม เอาจริงพี่บุ๋มไม่รู้ นัดไว้กี่โมง
เดี๋ยวนัดไว้บ่ายโมง
ก็น่าจะเจอเอแคร์บ่าย 3
แต่4 โมงไปอีเวนต์ต่อนะ
ใช่
แล้วเขาลืมแฟนเก่าได้หรือยัง
หนูคิดว่ายากมันหลอนอะแฟนเก่าไปไกลแล้วแต่มันยังหลอนอยู่
ให้เขาถามเองตอบ
ถามไปหลายข้อเลยเมื่อกี้จะฝากผลงานแล้วแต่หนูบอก ต้องรอพี่บุ๋มก่อน
โชคดีมากเลย
ใช่
ที่ฉันไปทัน ฉันว่ามันไม่ธรรมดาละ พี่สาว
เขาแบบ
ไฟเบอร์ทำซีเหรออ่ะให้ถามเรื่องเพลงใหม่
เวมาเลย
เปล่าร้องเพลงเพอดีชอบ
อุ้ย
สดๆหน่อยไปอ่ะสดๆหน่อยไป
ลองให้ฟังหน่อยสิ
สบาย พูดอย่างนี้
ฉันว่าเขาเริ่มตื่นแล้ว
อ่ะถ่ายใหม่อีกรอบไหม
ฮะ
ทำใหม่อีกรอบ
คราวนี้มันจะไม่น่ามาแบบนี้นะ
เหมือนเดิม เลยแหละ
เธอเชื่อฉันฉันทำได้เห็นบอกว่าเรื่องแอร์รัสเซียมันเป็นยังไงนะ
คือด้วยความที่เขาเป็นแบบหน้าเหมือนเวียงอะแต่เขาอาจจะไม่ได้เวียงหรอกแต่เขาแบบ
เขาทำหน้ามาเยอะหรือเปล่า
เขาแรงทั้งคนเดียวทั้งเครื่องอะเพื่อนเขาจะเป็นแบบเนี้ยแต่เขาอย่างเงี้ย
คือจริตหน้าเขาเยอะกว่าเพื่อน
กว่าเพื่อนแล้วก็แบบ
เขาทำอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่ขนาดนี้หรอก <laughs> บวกเพิ่มไปด้วย
คืออันนี้ด่าอะไรฉันเปล่าวะฝากผลงานเถอะ
เอา โอ้โห
โอ้ เคยฟังเพลงฉันปะ
เคย
ลองได้ปะ
โอ้
Happy birthday เออฉันว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันมันอาจจะเป็นแบบแปลกๆนะ
ไปกันใหญ่อะ
ใช่
ถ้าหนูแต่งก็ไปกันใหญ่กว่านี้ไก่ล้วนเค็มปิ๊ดปิ๊ด
ได้ปะ
อ่ะหนูฝากผลงานก็ได้
เออฝากสิ
<laughs> ก็ฝากคนนะคะติดตามว่าหนูจะมีเพลงใหม่ไหมหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แล้วก็ฝากติดตามรายการที่อยู่ไปที่อยู่มานะคะเป็นรายการท่องเที่ยวที่หนูทำกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็อีสานอ้วยรายการกินของหนูแล้วก็เดี๋ยวจะมี vlog รัสเซียด้วย
อ่ะ
อีสมารูอ้วย
ละคร
หนูมีละครอ๋อ
เออ
98 เรื่อง ฉายทุกช่องเลยเป็นละครหลักแล้วก็มีซีรีส์อีก
นี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องคือจำอะไรไม่ได้แล้วไม่รู้เรื่องละ
เรื่องจริงเรื่องจริง ซีรีส์หนูมีอีกตอนนี้เหมือนมี
กี่หมื่นนะ
29 ล้านเรื่อง
ไหว้ละขอบคุณโน้ตที่มารายการ เหลือเชื่อ
เรางานเยอะไง
เยอะเกินแก
ใช่
เอาเวลาไหนไปเล่นเกมเอ่ยโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วอ่ะ
เอา
เธอไม่ฝากเธอฝากเสียยังเนี่ย
ฝากไว้แล้วไง โอ้โห ฝากมันเป็นล้านล้านเรื่องแล้วเนี่ย
ติดตามนะคะรายการเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดนะได้ที่ YouTube Facebook นะคะ WEDO ได้เลยนะจ๊ะก็คือฝากติดตามด้วยจ้ะ
หนูอยากเอารูปให้ดูอะว่าไก่โคะหนูเป็นยังไงอะ
เอาให้ดูหน่อยได้ป่ะอยากเห็นแล้วเนี่ยแคมยกกล้อง
เนี่ยไก่โคะก็เป็นยังไงพี่ผม เหมือนปะ
เธอบอกพี่ตั้งแต่แรก
เขาส่งสูตรมาอย่างนี้จ้ะ
ไหนขอดูอีกที
เหมือนปะ ไม่เหมือน
อันนี้มันดูกรอบๆมันดูชุบแป้งอ่ะมันดูแบบ
ไม่ชุบแป้งเลยใช่แต่เขาใช้เนื้อสะโพกที่แบบติดหนัง
หรอมันดูกรอบๆแบบ กรอบๆแห้งๆอ่ะ